มานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ โว้ย นะครับพี่น้อง เอฟ ซี จักจะว่าจังไดเนาะ เขาไม่อยากร่ำไม่อยากรวยอะไรหรอกนะพี่น้อง เอฟ ซี บ่มีฝาเฮือนเขาก็อยู่ได้ อืมเขาจะอยู่มาคือเก่านี่นะเด็กเขายิ่งพูด ผมถึงกับอึ้งเลยนะครับเมื่อน้องเขามาพูดว่าโอ้อยากกลับมาเป็นเหมือนเดิม จะกลับไม่มีมามาเป็นบ่มีฝาบ้านคือเก่าก็ได้ ก็ได้ ก็ไม่ให้มันเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี คิดว่าเด็กเขาไม่คิดเหรอ อ่าสภาพจิตใจเขาล่ะทีนี้ อ่า แล้วคนยังอยู่ทีนี้เหมือนฆ่าคนทั้งเป็นอีกทีนี้ นะครับ อ่าคิดแต่อันอะไรครับมีแต่ตัวเองเสียเส้นอย่างเดียวเสียเอ็นอย่างเดียวเอาคนอื่นล่ะทีนี้ ได้ไหมล่ะ นะครับ เอาก็ใหญ่นะมันก็มีความคิดเนาะ เอาปห้าปหกมหนึ่งมสองเขาก็คิดอะไรเขาก็มีความ อ่ามีความเสียใจมีความดีใจมีความโกรธความเกลียดเหมือนกันนั่นแหละพี่ นะ ยังน้อยแห่งจำดี เนอะยังน้อยแห่งจำดี ว่าเจออะไรกับชีวิตมันบ่มีลืมดอกคนเฮาน่ะเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นั่นน่ะ มันสิลืมได้ง่ายติ อืมขนาดเราเป็นเด็กเนาะยังคิดว่าเออตอนเป็นเด็กเราเจออะไรอะไรมาบ้าง เจออะไร เจอความทุกข์ความยากจังสั้นจังซี่เขาก็อยากหนีจากความทุกข์ความยากอ่ะ นะเขาก็ขยันหาเงินหาทองหานั่นหานี่แหละเป็นบ่ล่ะ เขาก็อยากหลีกหนีความจนเนาะอีดูพ่ออีดูแม่โอ้ยตอนเป็นยังนังน้อยพ่อแม่ทุกข์ยากปากหมองจังสั้นจังซี่นะ อืม นะครับ เขาบ่ได้คิดคือนั่นได้ครับบัดนี้คิดว่าหัวอก เด็กน้อยเขาสิเป็นจังใดจังใด บัดนี้ไปเว้าดีนำเขาก็บ่อยากเว้านำแล้วแม่นบ่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาก็หมดความศรัทธาเลยแม่นบ่ อืม คือเดี๋ยวกับผู้ใหญ่บ่เป็นผู้ใหญ่นี่แหล้วบัดนี้ เออเขาก็หมดความศรัทธาหมดความเชื่อมั่นหมดความเชื่อถือแล้วมันไปสิอยากกลัวซามันไปจะไป เคารพ เออแม่นบ่ล่ะ <coughs> ทีนี้ เรื่องมันก็บานปลายสยักแล้ว อ้าวถ้าครอบครัวมาพูด ยืนยันการันตีมันบ่เป็นจังซี่ดอกความคิดของข่อยไป มันสิบ่ยาวปานนี้ หลักๆสำคัญคือ คนในครอบครัว มันบ่ได้เกี่ยวกับผู้อื่นเลย จักเขาสิเว้าจังใด อ่าการให้ปากคำหรือจังใดเราก็ไม่รู้ หรืออาจจะพูดมันละเฮ็ดมันละละมันละละก็มี <laughs> เออนะครับแม่นบ่ล่ะเฮาสิจักน้ำเขาตีไปฟังน้ำเขาตี นะครับแม่นบ่ล่ะ เราก็ไม่รู้แล้วจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ แต่มันคือเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น อีเวนต์แห่งตัวดีแบบนี้ อืม อันนี้แหละอันนี้เราก็มาวิพากษ์วิจารณ์อันนี้ที่สิ่งที่เขาพูดได้อืมนะครับนะเขามาพูดเองเขาเราก็ไม่รู้หรอกเรื่องชงเรื่องซองเรื่องนั้นเรื่องนี้นะมันมาได้จังไหนบ้า นะไปตอบแทนน้ำใจเรื่องหยังบ้านี้ อืม เอาเงินนั้นมาจากไหนบาทนี้ มันมาได้ยังไง <laughs> นี่เรา โอ้ตายทีนี้ โอ้ยมันเป็นอะไรที่ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ขึ้นไปขึ้นมากอะโอ้ยนะครับขึ้นวัวที่แตก อืม นะครับมันเป็นแบบนั้นอันนี้เราก็ไม่ได้โจมตีไปใส่ร้ายป้ายสีใครหรอกนะมัน ก็เป็นเรื่องอดีตไปแล้ว นะครับ การอยากทำอะไรที่ไถ่บาปไถ่อะไรมันยากครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันเสียใจไปแล้วมันเป็นอะไรที่ฝังใจมันแก้ไขมันคืนบ่ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี อืมคนกับเข้าคุกไปแล้วถ้าที่ช่วยช่วยเทิดแรกปุ่นครับผม บ่ได้ไปใส่ร้ายเขาปานนั่นดอกมันช่วยแล้วมันได้อะไรขึ้นมา บ่ได้มีหยังเลยสิเอาหยังเข้าไปใหม่มันจะเอาเข้าไปได้ติ แล้วก็ดูจากอะไรชั้นต้นกับอุทธรณ์ทีนี้ ถ้าอยากช่วยปุ่นแต่เริ่มต้นเริ่มแรกปุ่น สิบ่ออกมาเว้าแบบนี้หรอก เออ มันโอ้ยเรื่องเงินเรื่องทองยากครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละเห็นเงินหน้าดำเห็นคำหน้าเศร้า อืม ผมว่าอีแดมก็ไม่ได้มีความสุขหรอกบ่มีความสุขความเจริญจักเม็ดเลย อ่าอะไรมันรู้อยู่แก่ใจเนาะมันนอนบ่หลับดอก อืม โอ้สวัสดีครับพี่ พี่ซูซูกิ โอ้สวัสดีครับพี่ซูซูกิบ่นี่ พี่ซูซูกิพี่นากาตะสวัสดีครับ อืมเนาะ เอา นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เวลามันนี่ก็ เวลามันก็เป็นตาคึดบัดนี้ ว้ายมันก็สิบ่เตะกว่าปีศาจพุ่นเนาะก็ฮอดซูเปอร์แมนพุ่นแล้วบัดนี้ ปานในหนังพุ่นแหล้วเนาะ โอ้ยตายแล้วนะ เวลาส่ำนี้มันสิเป็นไปได้บ่เอ้า มันสิบ่มีผู้เห็นเลยติ อ่า แล้วก็มีอะไรคนที่ทำงานอยู่หลังบ้านด้วยบัดนี้ เวลามันก็ยังไม่ได้อันนั้นเท่าไหร่บัด หมามันสิบ่เห่าเป็นฟอร์ดพุติ อ่าถ้าเอาไปมันสิปิดหน้าหมาสิบ่เห่าติ สิเปิดหน้าไปเลยติบ่คือจะได้ โอ้ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อืมโอ้คิดยาก <laughs> ปล่อยคิดคือหัวสิแตกครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่แม่นบ่คิดนำแต่คิดอยู่ คิดนำเหตุการณ์มันนี่นะนะครับพี่น้องเป็นไปได้บ่นะครับ <laughs> คิดได้เฮาก็ได้นะเออแล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์นี่แหละนะ อืม เอ้าก็คือถือกันอยู่นะมันเป็นจังได๋ ไปนำกันมานำกันอยู่ บ่คือเป็นแนวนี้บาดนี้เออนะครับ <laughs> แล้วก็บ่เงิดอีกบัดนี้เออ <laughs> อืม นะครับ จักเขาหยังเฮ็ดหัวใจครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ยังงงนะ ก็สิว่ามันไส้บ่เนาะมันไส้พ่อพระเอกบ่ <laughs> อืมก็เป็นคนพูดจาโผงสะผางพูดจาเสียงดังแบบนี้นะก็สิมีส่วนนั่นล่ะ อืมคนเฮามันก็บ่คือกันเนาะ อันนั้นก็เว้าดังเว้าแฮงแบบนี้นะ <laughs> อันนั้นเว้าปกๆโลดแบบนี้นะ <laughs> มันก็สิมีเหตุมันก็สิเป็นไปก็มี นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออมันหลายแบบนะ <laughs> ความคิดข่อยนี่นะ เฮ็ดให้เขาซังบัดนี้นะ เออเขาบ่พอใจแบบนี้ละ เออนะ <laughs> เข้าใจบ่บัดนี้ <laughs> อืมนะ อันนี้ละลาลับอ่าพ่อพระเอกเป็นคนเบ้าแบบนี้นะในเรื่องนี้นะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วก็ได้มาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์นี่แหละนะ แต่เขาสร้างในเรื่องนี้นะ นะ อืมเขาก็บ่ได้คิดว่าโอ้ว่าเป็นคนเว้าแนวนั้นแนวนี้นะบางคนเขาก็ถือ บางคนเขาก็บ่ได้ถือแบบนี้นะ นะครับอืม